สวัสดีครับมาพบการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำวันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงบ่ายนะครับ ก่อนอื่นมาดูในส่วนของการคาดหมายในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ อากาศร้อนนะครับ ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละสี่สิบ ของพื้นที่ แล้วก็มีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางแห่งนะครับ ในส่วนของตัวเลขอุณหภูมิ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส การคาดหมายในช่วง เจ็ด วันข้างหน้านี้นะครับ วันที่ สามถึงห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อากาศร้อนโดยทั่วไป ลมเป็นลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ และก็มีโอกาสเกิดลมกระโชกแรงได้บางพื้นที่ ในส่วนของตัวเลขอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สำหรับในช่วงวันที่ หกถึงเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฝนฟ้าคะนองก็ยังอยู่ในช่วงร้อยละสิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ แล้วก็มีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ในส่วนของตัวเลขอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ครับ ก็สำหรับในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ ก็จะมีทั้งอากาศร้อนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของฝนฟ้าคะนองนะครับ เนื่องจากอากาศที่ร้อนนะครับ ทำให้ฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้น ก็จะมีความรุนแรง แล้วก็มี ในเรื่องของลมกระโชกแรงก็อยากให้ระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับการรายงานในวันนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ ติดตามต่อในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ